สวัสดีค่ะ วันนี้มาถักหัวดินสออีกหนึ่งแบบนะคะ แบบนี้จะเป็นแบบน้องกระต่ายนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูสวยงามนะคะ อุปกรณ์นะคะ แอดมินใช้เป็น ไหมพรมสีพายค่ะ เป็นสีชมพู ตัวนี้ใช้ไม่เยอะค่ะ ใช้ไหมไม่เยอะมากนะคะ เป็นเศษไหมก็น่าจะเอาอยู่นะคะ แล้วก็ใช้เข็มถักเป็น เบอร์3ค่ะ นะคะ มียายยัดนะคะ แล้วก็กรรไกร มีไหมขั้นแถว แล้วก็พอดีตัวจมูกเนี่ยค่ะแอดมินก็จะใช้เป็นไหมพรมสีแดงนะคะ เอาไว้ปักนะคะ แล้วก็กาว ลูกตานะคะ ลูกตาเป็นตาแปะขนาด5มิลค่ะ แล้วก็เข็มเย็บนะคะ แล้วก็ส่วนตรงก้านเนี่ยค่ะแอดมินก็จะมีโบ มีอันนี้เป็นโบสำเร็จรูปอะค่ะ ที่แอดมินมีอยู่แล้วนะคะ ก็จะเอามาแปะ ติดประดับนะคะ ส่วนตรงโบเนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มี ก็ลองไปดูคลิปที่เป็นหัวดินสอคิตตี้ก็ได้ค่ะ แอดมินทำโบไว้นะคะ ถักโบให้ดู แล้วก็ หรือจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เป็นพวกเรซินหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็มาติดก็ได้ ไม่เป็นไร เพราะว่า มันแค่ติดให้ดูไม่โล่งนะคะ แล้วก็ ไหมขั้นแถวแอดมินบอกไปแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ สีสันนี้เพื่อนๆก็เลือกได้เองเลยนะคะ แล้วแต่เลย เนี่ยค่ะ เราก็จะได้แบบมีหัวดินสอน่ารักน่ารักนะคะ ให้ลูกให้หลานเผื่อเขาจะได้มีแรงบันดาลใจในการขีดเขียนหนังสือนะคะ นี่ค่ะ ถักง่ายๆค่ะ ใช้เวลาไม่นาน มาค่ะ มาถักกันนะคะ ส่วนตัวหัวนะคะ วิธีการเริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆพันไหมไปที่นิ้วนะคะ ให้เป็นวงกลมค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแทงเข็มเข้าไปนะคะ ควักไหมเข้ามาแบบนี้นะคะ นิ้วโป้อีกด้านหนึ่งก็จับไหมไว้แบบนี้ค่ะ จับให้มันเป็นคู่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก อันนี้คือเราจะล็อกงานไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วแถวที่1เนี่ยให้เพื่อนๆถัก X ลงไปในวงกลมเนี่ยค่ะ ถัก X นะคะ วิธีการเพื่อนๆแทงเข็มเข้าไปนะคะ ควักไหมมาแบบนี้ได้2ห่วง แล้วก็ รวบถัก นี่คือ 1x ค่ะ ทำซ้ำนะคะ จนครบ6ค่ะ 2 3 4 5 แล้วก็ 6 พอครบ6นะคะ เพื่อนๆดึงไหมขึ้นแบบนี้ก่อน แล้วก็ มาจับตรงเส้นสั้นนะคะ ตอนที่เราพันไว้กับนิ้วอะค่ะ แล้วก็ดึง รูดให้เขาเข้าหากัน ให้งานเข้าหากันนะคะ เป็นลักษณะเหมือนวงกลมหรือว่าก้นหอยนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆหาไหมพรมสีอื่นนะคะ เอามาใช้ขั้นแถว แล้วเราก็จะเริ่มถักแถวที่2นะคะ แถวที่2เราก็จะถักด้วย 6V V ก็คือการถัก x ลงไปในช่องเดียวกันทั้งหมดอะค่ะ 2x มันเป็นการขยายงานนะคะ เพื่อนๆแทงไปที่ช่องแรกนะคะ ส่วนไหมที่ตอนเริ่มต้นนะคะ เราก็จะพาดไว้ตรงกลางนะคะ ถักไปซ่อนไป ควักไหมขึ้นมา2ห่วงถัก 1x แทงไปที่ช่องเดิมนะคะ ถักอีก 1x เพราะฉะนั้นช่องนี้ก็จะมีทั้งหมด 2x นะคะ ก็เท่ากับสัญลักษณ์ V นะ เราก็จะถักให้ครบ 6V นะคะ ต่อไป V ที่2 V ที่3 V ที่4 V ที่5แล้วก็ V ที่6นะคะ ต่อไปแถวที่3 แถวที่3เราจะถัก x แล้วก็ v นะคะ สลับกันไปได้ทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นทั้งหมด6ชุดนะคะ x V เพื่อนๆก็ถักซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ x V x V จนครบแถวเลยนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด6ชุด งานมันก็จะค่อยๆขยายออกแบบนี้นะคะ แถวที่4นะคะ ไหมที่ใช้ขั้นแถวอะค่ะ เพื่อนๆก็แค่พาดกลับไปกลับมาหลังจากที่เราจบแถวนะคะ แล้วก็พอจบงานเนี่ยเราสามารถดึงเขาออกได้เลยนะคะ แถวที่4เราจะถักด้วย 2xV ค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด6ชุดเหมือนกันนะคะ 1 2 แล้วก็ V ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ จนครบแถว ต่อไปแถวที่5นะคะ แถวที่5เราจะถักด้วย 3x แล้วก็ V ค่ะ 1 2 3 แล้วก็ V ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ เหลือ5ชุดจนครบแถวอะค่ะ ต่อไปแถวที่6จนถึงแถวที่10นะคะ ให้เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวค่ะ ถัก x อย่างเดียวเนี่ย ต่อแถวก็จะได้ทั้งหมด 30x นะคะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวรอบแถวนะคะ แล้วก็นับไปจนถึงแถวที่11 แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันนะคะ ได้10แถวแล้วนะคะ 10 แถวแล้ว ต่อไปแถวที่11นี่เราจะเริ่มถักแบบลดงานนะคะ ด้วยการถักสัญลักษณ์ A A ก็คือการลดจาก2หลักให้เหลือหลักเดียวนะคะ เดี๋ยวแถวที่11เราจะถักด้วย 3xa นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด6ชุด เดี๋ยวเพื่อนๆถัก x ก่อน 3x นะ 1 2 3ทีนี้วิธีการถัก A นะคะ แทงเข็มไปช่องถัดไปนี่แหละค่ะ ควักขึ้นมาให้ได้2ห่วง เราไม่รวบนะคะ เราแทงไปอีก1ช่องที่ติดกัน ได้3ห่วงแบบนี้เพื่อนๆค่อยรวบนะคะ อันนี้คือการถัก A นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ถักแบบนี้ค่ะ 3xA นะคะ จนครบแถวเหลืออีก5ชุดนะคะ ต่อไปแถวที่12ก็จะเป็น 2x แล้วก็ A นะคะ 1x 2x แล้วก็ A ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะเหลืออีก5ชุด ต่อไปแถวที่13 13ก็จะเป็น x แล้วก็ A นะคะ เดี๋ยวเราจบแถวนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยยัดใยนะคะ x แล้วก็ A ได้6ชุดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจบแถวนี้นะคะ เพื่อนๆดึงไหมขึ้นแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทยอยยัดใยใส่ไปก่อนนะ เพื่อนๆก็เอาใยมานะ แล้วก็ ใส่เข้าไปให้เต็มด้านในนะคะ หัวนี้มันจะเป็นออกกลมๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดัน ยัดเข้าไปให้ด้านในสุด เราจะยัดแค่ตรงส่วนหัวนะคะ ส่วนตรงก้านนี่เราจะไม่ยัดนะคะ เพราะว่าเราจะได้เอาไว้ให้ เสียบดินสอได้ แต่ตรงหัวนี่เราจะยัดให้เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปแถวที่14นะคะ 14เราก็จะยังถักด้วย x แล้วก็ a นะคะ แต่ว่าคราวนี้มันจะเหลือแค่4ชุดนะคะ x แล้วก็ถ้าเรายัดใยไปแล้วอะค่ะเพื่อนๆ เราใช้นิ้วกลางนะ ช่วยกดใยไว้ในขณะที่เราถักนะคะ เข็มโครเชต์เราจะได้ไม่ไปเกี่ยวตัวใยออกมานอกงานนะคะ เนี่ยค่ะ แถวนี้เพื่อนๆก็ถัก x a นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด4ชุด แอดมินถักมาแล้ว2นะคะ กำลังถักชุดที่3ชุดที่4 นี่ค่ะเราก็จะได้ส่วนหัวแล้วนะคะต่อไปเราจะเริ่มถักส่วนก้านทีนี้ส่วนก้านนะคะ แอดมินจะเริ่มถักตั้งแต่แถวที่15จนถึงแถวที่25ก็คือจะถักไปทั้งหมด10แถว แต่ตอนนี้ตอนแถวที่14เนี่ยเราจะจบด้วย8หลักนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาไหมคั่นออกก็ได้เราก็ใช้วิธีการนับ10แถว 8x ก็เท่ากับ80นะคะหรือใครอยากจะใช้ไหมคั่นต่อก็ได้นะคะแต่ของแอดมินเนี่ยเดี๋ยวจะว่าจะดึงออกแล้วก็จะใช้วิธีนับเอานะคะเพราะว่ามันค่อนข้างเล็กมันก็จะเกะกะนิดนึงนะคะเนี่ยเราก็ถักไปนับไปนะคะนับไปจนถึง 80x อะค่ะ3 4แล้วนะคะแล้วก็5เนี่ยค่ะนับไปเรื่อยๆอะค่ะ หรือว่าถ้าท่านไหนถนัดที่จะใช้ไหมคั่นก็คั่นแล้วก็นับไป10แถวนะคะ10แถวก็คือไปจบแถวที่25เดี๋ยวเราถักไปจนถึง 80x หรือแถวที่25ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาถักต่อกันค่ะ นี่ค่ะของแอดมินครบ 80x แล้วนะคะหรือว่า25แถวนะคะ พอจบแถวนี้นะคะให้เพื่อนๆแทงเข็มไปช่องถัดไปควักไหมมาแล้วก็ลอดห่วง แบบนี้นะคะแล้วก็ดึงไหมขึ้นเลยค่ะดึงสักประมาณ คืบหนึ่งก็ได้นะคะเดี๋ยวเราต้องใช้มาเย็บซ่อนไหมนะคะ เนี่ยเราก็จะได้ ก้านแล้วก็หัวแล้วเพื่อนๆก็ลองเอา ดินสอมาเสียบดูนะว่าเสียบได้ไหมของแอดมินก็จะเสียบได้ประมาณนี้ นี่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาถักชิ้นส่วนต่อไปกันนะคะ ไปมาถักส่วนหูนะคะส่วนหูนี่เราจะถักทั้งหมด2ข้างด้วยแพทเทิร์นเดียวกันแต่ว่าไม่ต้องยัดใยนะคะเริ่มต้นเพื่อนๆก็พันไหมไปที่นิ้วให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะเราก็ถักเข้าไปในวงกลมเนี่ยค่ะ ด้วย 5x นะคะแถวแรก 1 2 3 4 แล้วก็5นะคะเสร็จแล้วดึงไหมขึ้นนะคะรูดงานเข้าหากันค่ะ เอาไหมพรมมาคั่นแถวนะคะ แถวที่2ค่ะถักด้วย 5V ไหมตอนเริ่มต้นเราก็ วางไว้ตรงกลางนะคะถักไปซ่อนไป V ที่1 V ที่2 V ที่3 V ที่4แล้วก็ V ที่5นะคะ ต่อไปแถว3แถว3เราจะถัก x อย่างเดียวค่ะได้ทั้งหมด 10x ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 งานมันจะงุ้มเข้านะคะ เพื่อนๆดันตรงเอาด้านที่มีลายอะค่ะ ไว้ด้านนอก ต่อไปแถวที่ 4 ค่ะ แถวที่ 4 ถักด้วย 3XA นะคะ ได้ 2 ชุดค่ะ 1 2 3 แล้วก็ A ค่ะ อีก 1 ชุดนะคะ 1 2 3 แล้วก็ A ต่อไปแถวที่ 5 ค่ะ แถวที่ 5 ถัก x อย่างเดียวได้ 8x 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 ไหมที่โผล่มาตรงกลางเนี่ยค่ะ เราซ่อนไปได้สักนิดนึงแล้วนะคะ เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะรำคาญเนาะ มันเกะกะ ต่อไปแถวที่ 6 ค่ะ แถวที่ 6 ถักด้วย 2XA ค่ะ ได้ 2 ชุด 1 2 แล้วก็ A อีก 1 ชุดนะคะ 1 2 แล้วก็ A แถวสุดท้ายแถวที่ 7 เราถักด้วย x อย่างเดียวค่ะ ได้ 6x 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ พอจบแถวนี้เพื่อนๆปิดงานนะคะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมมาลอดห่วง ถักโซ่1นะคะ ดึงไหมประมาณสัก2คืบค่ะ 2 คืบมือนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอาไหมพรมที่คั่นออกนะ แล้วก็ถักมาอีก1ชิ้นค่ะ ด้วยแพทเทิร์นเดียวกัน นี่ค่ะ แอดมินถักไว้แล้วนะคะ ได้ครบแล้วนะคะ ชิ้นส่วน เดี๋ยวเรามาเย็บประกอบกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเย็บประกอบกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปเย็บส่วนหัวค่ะ เพื่อนๆเราจะมาซ่อนไหมตรงก้านก่อนนะคะ เพื่อนๆก็ร้อยกับเอาไหมมาร้อยกับเข็มนะ เข็มเย็บอะค่ะ แล้วก็ทำปมนะคะ ขมวดปมสักปมหนึ่ง แล้วก็แทงเข็มเข้าไปตามลายที่เราถักเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆแทงไปทีละลายนะคะ เราจะซ่อนไหมนะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ตัด ไหมออก เสร็จแล้วเราก็ จะมาเย็บส่วนหู แต่ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆเย็บให้เขาประกบติดกันก่อน เนี่ยค่ะ บีบตรงนี้นะคะ บีบตรงปลายหูเนี่ยค่ะ ให้เขาติดกันแล้วก็เย็บให้เขาประกบกัน เสร็จแล้ว แอดมินเย็บไปแล้วสองข้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหาตำแหน่ง ในการเย็บหู วางไปตรงกลางอะค่ะ ตรงกลางหัวเลยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็ดูอยากจะให้เขาเป็นแบบ หูแบบติดกันหรือห่างกันอย่างนี้นะคะ ของแอดมินจะให้ห่างออกมาสักห่างกันหลักหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราวางหูแรกก่อน นี่ค่ะ ก็พาดไปตรงกลางแบบนี้เลย วางตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ แทงเข็มนะคะ ให้มาตรงขอบของแถวที่1แล้วก็ อันนี้หูแรก หูแรกวางง่ายค่ะ แล้วเพื่อนๆก็เย็บให้เขาติดกัน แทงจากด้านหน้ามาด้านหลัง แทงจากด้านหลังมาด้านหน้า แล้วก็แทงไปที่หูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยติดแล้วค่ะ พอติดแล้วเพื่อนๆก็ปิดงานนะ เกี่ยวเข็มไปช่องใกล้ๆเนี่ยค่ะ ขมวดปม แล้วก็ซ่อนไหม แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เอามาเย็บประกบกันก่อนนะคะ แต่ข้างนี้แอดมินเย็บไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะวางห่างกันหนึ่งหลักตรงกลางนี้พอดีเลยนะคะ แอดมินก็จะแทงเลยนะ อันนี้มันตัวเล็กมันก็จะเย็บง่ายนิดนึง เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ได้เป็นหัวกระต่ายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเย็บเลยนะคะ เย็บติดกันเลย ให้เขาติดกัน นี่ค่ะติดกันแล้วค่ะ ติดแล้วก็ปิดงานนะคะ ซ่อนไหม ได้หูแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าให้เขากันนะคะเดี๋ยวแอดมินขอปักจมูกก่อนนะคะจมูกเนี่ยแอดมินจะใช้ไหมพรมสีแดงนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีขอให้เป็นสีอื่นก็ได้ค่ะที่ สีแตกต่างจากส่วนหัวเขาเนี่ยนะคะ แอดมินก็จะตัดมาประมาณสักเกือบ3คืบนะคะเพื่อนๆไม่ถึงดีอะค่ะ2คืบกว่าๆ3คืบก็ได้ค่ะแล้วก็ขมวดปมนะคะ เดี๋ยวเราจะ ปัก ตรงกลางนี่เลยนะคะเพื่อนๆก็แค่วาดเข็มมาเรากะเอาด้วยสายตาก็ได้ค่ะ แทงเข็มเข้าไปค่ะ แทงเข้าไปด้านล่างเนี่ยที่คางเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็ให้ไปโผล่ตรงกลางนะ ประมาณตรงกลาง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้ปมมันถูกซ่อนเข้าไปอยู่ด้านในค่ะไม่ต้องดึงจนเขาทะลุออกมานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็พาด เป็นเส้นลงมาเดี๋ยวนะคะให้เป็นขยับแถวหนึ่ง ขยับหลักหนึ่ง มันไม่กลางนี่ค่ะแล้วก็พาดเป็นเส้นลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงกลับไปที่ ข้างบนเนี่ย นะคะ จมูกเนี่ยเราปักได้เป็น2แบบจะเป็นแนวตรงก็ได้เป็นแนวตรงแบบผืนผ้าแบบนี้นะคะหรือจะทำเป็นสามเหลี่ยมก็ได้แต่ตัวนี้เดี๋ยวแอดมินจะทำเป็นสามเหลี่ยม แอดมินก็จะเฉียงไหมมาอย่างนี้นะคะ1หลัก แทงไปด้านข้าง ทำแนวเฉียงแบบนี้ค่ะ เนี่ยพอได้ตำแหน่งแล้วเราก็ ปักให้สีแดงมันเต็มสามเหลี่ยมที่เราทำไว้เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ค่อยๆปักไปค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีเป็นจมูกสำเร็จนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะ หรือมีเป็นไหมปักก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้ไหมพรมนี่ค่ะพอมันเต็มแล้วนะคะเพื่อนๆก็พาดไหมมาปิดด้านบนนะคะปิดขอบด้านบน แล้วก็แทงมาที่ เส้นจมูกด้านล่างเลยก็ได้ค่ะ หรือจะแทงมาตรงกลางนี้ก็ได้ นี่ค่ะเราก็จะได้จมูกแล้วนะเวลาปิดงานเราก็เกี่ยวมาที่เส้นเนี่ยค่ะ แล้วก็ขมวดปมดึงเบาๆนะคะ แล้วเราก็ซ่อนไหมค่ะแทงเข้าไปในตัวนี่แหละในหัวนี่แหละค่ะ ทะลุด้านหลังเลยนะ แล้วก็ถ้ามันเป็นคนละสีกันนะคะก่อนตัดเพื่อนๆก็กดใยลงไปนิดนึง ใยเขาจะได้ดึงสีแดงไปซ่อนไว้ด้านใน เนี่ยค่ะเราก็จะได้จมูกแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาลูกตามาติด ลูกตาเราก็ติดได้สองแบบ จะติดแบบนี้ นะคะหรือห่างออกไปอีกหน่อยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวดูของแอดมินเอาแบบไหนดี เอาห่างมานิดนึงแล้วกันเอาประมาณตำแหน่ง เดียวกับจมูกเลยค่ะ เนี่ยค่ะตัวมันเล็กกะด้วยสายตาเอานะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเราก็ได้แล้ว อีกหนึ่งหัวนะคะเราก็เอาดินสอมาใส่ ก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจำคลิปคิตตี้ได้นะคะถ้าเพื่อนๆอยากถักโบติดให้เขาอะค่ะก็ดูตรงหัวลูกศรหัวดินสอที่เป็นคลิปคิตตี้ได้เลยนะคะ แต่ของแอดมินมีโบแบบนี้ค่ะมันเป็นโบสำเร็จรูปนะคะแอดมินก็จะเอามาใช้ติด นะคะตกแต่งให้ดูสวยงาม หรือถ้าเพื่อนๆมีเป็นแบบเรซินหรืออะไรงี้ก็ได้นะคะเอามาติด มันจะได้ดู ก้านมันจะได้ดูไม่โล่งเกินไปนะคะเนี่ยค่ะแอดมินก็จะไปติด แบบนี้ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะดู นี่ค่ะก็จะดูสดใสขึ้นมานิดนึงนี่ค่ะ ก็ได้มาอีกหนึ่งหัวนะคะ เนี่ยค่ะถักให้ ลูกหลานใช้ค่ะเขาจะได้มีแบบ อารมณ์อยากจะใช้ขีดใช้เขียนนะคะ เพื่อนๆลองถักดูนะคะยังไงแอดมินรบกวนนะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องนิดนึงนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสนุกกับงานถักนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ